สวัสดีครับ ผมโกโก้ ChainatSound เป็นร้านติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์อยู่จังหวัดชัยนาท วันนี้จะพามาชม Honda Civic ของคุณก๊อตจากกรุงเทพนะครับ คันนี้เป็นแนว SQ SQ คือ Sound Quality ผมเลือกใช้ Subwoofer ของ Audison จากประเทศอิตาลีนะครับ คันนี้เลือกใช้ดอกเดียวเลยติดตั้งแบบ Built-in มี power amp แถมมาในตู้ Subwoofer เลยนะครับ ไม่ต้องซื้อ power amp เพิ่มนะครับ ไม่ต้องไปเสียพื้นที่ในการติดตั้ง power amp ให้ขวางในรถ การติดตั้งถึงซับอยู่ท้ายรถ แต่เสียงจะไปดังที่หน้ารถด้วยการคำนวณนะครับ เป็น bass out front เดี๋ยวพาไปชมลำโพงด้านหน้าครับ คราวนี้ผมเลือกใช้ลำโพงของ Hertz นะครับ เป็นทั้งเสียงแหลม แล้วก็เสียงกลางอยู่อยู่ที่ประตูนะครับ ลำโพง Hertz Sub Audison เข้ากันเป็นอย่างดี เสียงดีมากครับ